นะครับตอนนี้ทาสีใหม่นะครับ เนื่องจากสีเก่านั้นยังไม่ได้ลอกนะครับเราก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับแปรงทองเหลืองขัดและกระดาษทรายเก็บอีกทีนึง คุ้มนะครับสีได้สามสี่ห้าปีนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนสีใหม่ก่อน โดนแดดเมืองไทยเลีย นี่ครับสีของเรานะครับก็ เป็นแบรนด์นี่ครับเบเยอร์นะครับ เบเยอร์อันนี้ซื้อมาใหม่นี่ผสมมาจากทางห้างโกบันเฮา ไทยวัสดุนะครับอันนี้เป็นสีที่ผสมมาที่ two in one เลย ให้ได้เนื้อสีที่ เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเป็นเบอร์เดียวกัน นี่ครับส่วนผสมก็จะมีนี่นะครับทินเนอร์นะครับผม ส่วนกาน้ำร้อนนี่ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> อันนี้ส่วนผสมกาแฟของฉัน <laughs> อันนี้ทินเนอร์นะครับเป็นขวดก็มีเป็น นั่นก็มีเนี่ย อย่าไปเอา ทินเนอร์ผสมกาแฟนะครับช่างนะครับผม เดี๋ยวจัดงานนะครับผม <laughs> หลงหลงข้าว
ถือว่าเมาสีบ่
ไปจะว่าเมาสีโอ้ยปอดเบิ้ง ชันสูตรแบบว่าปอดพังเบิดมาสั่นเพิ่นว่า เออ
มีแต่สารเคมี
มีแต่สารเคมีเต็มอัญญะอยู่ ไปโทษกาแฟเขาอีก บ่ได้แท้ผสมทินเนอร์ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องโจ๊กนะครับสนุกสนาน
เจอสีจริงเข้าไปสีจัน เจอสีจริงเข้าไปจะเป็นอะไรแล้ววะ
อ่า สีนี้ออกแบบมาเพื่ออากาศบ้านเรานะครับ ไม่ต้องห่วงครับผม เวลาในการหลุดร่อนนาน แบบนี้ครับ
หากระดาษประกบ
เออทั้งผุนแล้วครับทั้งผุนละ
แก่ไปนะ
อืม บ่ได้ได้แอร์ให้กระซื้อเด้ <laughs>
แอร์สีขาวได้สิ
อืมสีขาวได้บ่ได้จากธาตุสีแดงเลย
ถ้าสีแดงได้สิ
อืม นี่ครับ ทาเรื่อยๆครับผม นี่ครับความแตกต่างนะครับสีใหม่กับสีเก่า ขัดออกแล้วสีเก่าบางส่วน ทดลองใช้แรงดันน้ำสูงนะครับแต่มันไม่ออกนะครับผมมันยังเหนียวแน่น แต่มันแตกเสียนะครับเสียรายงานแค่นี้ อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งแรงดันน้ำเราไม่แรงครับ
มันบ่แม่นสีกำแพงปูนพู้นนะ
อืม
แต่เป็นปูนน่ะร่อนแท้
<laughs>
เคลือบสีเด้
อันนี้เอามาปิดแอร์ครับผม ป้องกันสีกระเซ็นกระเด็นใส่นะครับ เนื่องจากแอร์เราเพิ่งซื้อนะครับ
ยังบ่อยากเปลี่ยนสีบ่
ยังไม่อยากได้สีแดงครับให้มันเป็นสีขาวอยู่ก่อน <laughs> นี่ครับใช้สีดีๆเลยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะครับผม แบรนด์ดังๆที่มีขายตามท้องตลาด นะครับ ความเชื่อมั่นก็จะดีคุณภาพโอเคครับ เบเยชิล โฆษณาต้องมาแล้วล่ะครับผม โฆษณาเบเยชิลให้ตลอดเลย ใช้ลูกกลิ้งทานะครับแล้วก็ค่อย ตรงไหนที่มันลึกหรือเป็นมุมขอบเราก็ใช้แปรงนะครับช่วย พื้นที่กว้างก็เป็นลูกกลิ้ง สองรอบนะครับก็จะหนาตึ๊บ ฟังทางนี้บ่ทันคัดเด้อเนาะฝากแอร์ทางพี่เนาะ
นี่บ่
อ่า
เพิ่นหันอะไร
คัดแล้วบ่
เพิ่นท่าอะไรหัน
อ๋อ
เอาหน้าเหี่ยวเพิ่น
ครับขาวๆโปโลเปเล่เนี่ยเดี๋ยวเพิ่นคือบ่เฮ็ดขัด
ไอ้นี่บ่
<laughs> ว่าเออ
มันบ่ได้เก็บหรอกครับ
ใส่คัดๆอีกจักหน่อยนะ
เราอันท่านั่นสีแล้วสิเบิดแล้วเลยท่า
เออถ้าเก็บอันย่านสีแห้งซื่อๆติ
ถ้าลองเบิ่งเพิ่นเอา
เออ
มันกินมันบ่กิน
กินบ่
สีดีส่วนผสมมันดีมันได้การแล้วนะ มันจะกิน อยู่บ้านเฮานี่ไปอุบลหรืออุดรไกลกว่ากันวะ ซ้ำๆกัน
อุดรแล้วไกลกว่าอุดรไกลกว่า
บ่ อุบลก็สองร้อยกว่าโล
สองร้อยกว่าลูกเลย
อุดรก็สองร้อยคือกัน
ไอ้อุบลจากจากไอ้จากมันต้องไปสองร้อยเท่าไหร่
บ่
สองร้อยกว่าเลย
เขาว่าจากบ้านอันข้อยเห็นหลักกิโลจากบ้านดอนโทนนี่สองร้อยสิบสอง
อุบลเลย
เออ
อ๋อแต่ว่าสูสี
สูสี
ว่าจากไอ้สกลไปหาอุดรร้อยห้าสิบ
อ่าแม่นสกลมานี่ก็ห้าสิบ สองร้อยลื่นกันอยู่หน่อยนึง
นี่กันหน่อยหนึ่ง
สกลมาบ้านเฮานี่ห้าสิบ
โย สี่สิบสามสี่สิบสี่
เออสี่สิบกว่าแล้ว
ไปหน้าแกห้าสิบมาแล้วสกลหน้าแก มาฮอดหนองบอนี่ก็
สามสิบห้าบ่
สามสิบห้าบ่
ถ้าใช้ฝ่าจากอุบลมานะ
เออประมาณนั้นแหละ เขามานี่อีกเด้เก้า จากหนองบอมานี่ก็ได้ อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมทาสีบ้านครับผม โดยสีเบเยอร์นะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังครับ